อะไรเดี๋ยวค่อยตัดต่อเดี๋ยวไปใส่ตอนจบ
อืม
ใช่ไหม
อือฮึ
ป้าไม่รู้มันออกมายังไงนะพร้อมยัง
พร้อมแล้ว
กดถ่ายยัง
ตายแล้ว
ฮุบ
เป็นไงบ้างโอ้ว้าว
คัสตาร์ดเค้ก
สตาร์ทโยน่ากิน
เอกอันแรกของป๊า
นะ
ว้าว
โอ้
ว้าว นุ่มมาก
นุ่มอ่ะ
Happy birthday
to
เค้กที่อร่อยต้องเป็นฝีมือพ่อ
Happy birthday to Ken.
เย่
Happy birthday.
เย่ Happy birthday ว้าว
Happy birthday to you. นี่
เว้ยสุดยอด
เหมือนวุ้นเลยอ่ะ
เห็นไหมเห็นไหม
ว้าว เนียนมากอืม
โอเคสำเร็จเค้กวันเกิด
ต้องรอดูรสชาติอีกที
อ่ะ กินชาบูก่อน
ว้าว น่ากิน ปิดคลิปก่อน บ๊ายบาย